สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาพบกับคุณครูนุ่นในวิชาคณิตศาสตร์นะคะชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 แบบฝึกหัดที่ 1.14 หน้า 41 ถึง 44 ค่ะเรื่องการบอกจำนวนโดยไม่ต้องนับ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะนักเรียนสามารถบอกจำนวนได้โดยไม่ต้องนับได้อย่างถูกต้องบทนี้ห้ามนับเลขเลยนะคะนักเรียนให้มองปุ๊บแล้วตอบปั๊บเลย ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะเราไปเริ่มทำกันเลย แบบฝึกหัด 1.14 การบอกจำนวนโดยไม่ต้องนับดูปุ๊บตอบปั๊บเลยนะคะนักเรียนหน้า 41 โจทย์บอกว่าเติมตัวเลขแสดงจำนวนลงในช่องว่างสี่เหลี่ยมนะคะ อย่างรวดเร็วโดยไม่ต้องนับ ให้นักเรียนนะคะสังเกตจุดที่ลูกเต๋าค่ะ หน้าจอนะคะครูนุ่นมีตัวอย่างลูกเต๋าให้นักเรียน4ลูก มีจุดที่แตกต่างกันค่ะที่หน้าลูกเต๋า นักเรียนคะเราเรียนรู้เรื่องลูกเต๋ากันไปแล้วในคลิปวิดีโอที่แล้วนะคะนักเรียนยังจำได้กันอยู่ไหมเอ่ยถ้าจำได้เรามาทำตัวอย่างหน้านี้พร้อมกันเลยค่ะ นักเรียนคะก่อนที่เราจะไปทำตัวอย่าง ที่หน้าลูกเต๋านะคะและเติมตัวเลข ถ้านักเรียนคนใด ยังนับเลขไม่คล่องยังนับเลขไม่เก่งยังไม่แม่น มีการสับสนอยู่ว่าจะตอบถูกไหมถ้าดูหน้าลูกเต๋าแล้ว นักเรียนสามารถนับเลขได้เลยนะคะคุณครูอนุญาตค่ะ เรามาทำตัวอย่างแรกเลยค่ะ ตัวอย่างแรกนะคะ เราสังเกตได้อย่างรวดเร็วนะคะและเติมตัวเลขเลยเราจะเห็นว่ามีจุด 4 จุดอยู่ 4 มุมนะคะและมีจุดอยู่ตรงกลางอีก1รวมแล้ว5ค่ะเติมเลข5ได้เลย เรายังจำกันได้ไหมคะว่าจุด3จุดเรียงกัน2แถวเท่ากับเท่าไหร่ ใช่แล้วค่ะเท่ากับ6เราเขียนเลข6ลงไปเลยค่ะในลูกเต๋าที่มี จุด3จุด 2แถวเท่ากับ6เอาละค่ะนักเรียนเรามาทำข้อต่อไปกันอีกข้อหนึ่งนะคะ ข้อต่อไปนี้นะคะ นักเรียนจะสังเกตว่า มีจุด3จุดอยู่2แถว และมีจุดเพิ่มมาอีก1จุดตรงนี้คุณครูนุ่นจะตอบ7ค่ะถูกต้องไหมคะนักเรียน จุด3จุด2แถวเท่ากับ6บวกอีกจุดหนึ่งอยู่ตรงกลางเป็น7 มาถึงตัวอย่างข้อสุดท้ายนะคะ ข้อนี้เหมือนกันคุณนุ่นสังเกตดูด้วยตานะคะ ก็จะเห็นว่ามีจุด3จุดอยู่2แถวนะคะ เป็น6 มีอีก2จุดเพิ่มมาก็เป็น8ค่ะ นักเรียนคะ เราทำตัวอย่างครบ4ตัวอย่างแล้วใน4ลูกเต๋านะคะ ส่วนข้อที่เหลือให้นักเรียนทำต่อให้เสร็จนะคะ หน้า 41 นี้นะคะ ครูจะให้นักเรียนฝึกคิด ฝึกสังเกต ฝึกทดลอง ฝึกเขียนตัวเลขเองนะคะ ที่เหลืออีก 6 ข้อ เมื่อทำเสร็จแล้วนะคะ เราไปทำหน้าต่อไปพร้อมกันเลยค่ะ เรียนคะ เรามาทำตัวอย่างที่2กันนะคะ ข้อ 2 โยงเส้นจับคู่ โดยไม่ต้องนับ หน้า 42 ค่ะ สังเกตจากภาพนักเรียนจะเห็นรถไฟใช่ไหมคะ รถไฟแยกเป็น2ส่วน ส่วนหัวรถไฟนะคะ จะมีตัวเลขอยู่ตรงกระจกนะคะ และอีกส่วนหนึ่งก็คือตู้โดยสารนะคะ ตู้โดยสารของรถไฟนั้นจะมีสัตว์ชนิดต่างๆนะคะ อยู่ในตู้โดยสารนะคะนักเรียน เราจะต้องนำหัวรถไฟกับตู้โดยสารนะคะ มาเชื่อมกันโดยการโยงเส้นจับคู่ค่ะ โดยไม่ต้องนับให้นักเรียนดูตัวเลขนะคะ และดูจำนวนสัตว์ที่อยู่ในตู้โดยสารค่ะ ดูปุ๊บตอบปั๊บเลยนะคะ เรามาลองทำพร้อมกัน3ตัวอย่างค่ะ นักเรียนคะ เรามาเริ่มทำข้อ1กันเลยนะคะ ตัวเลขที่หัวรถไฟเป็นเลข9ค่ะ เอ๊ะ เราจะต้องดูจำนวนตู้โดยสารนะคะ ที่ขนสัตว์มา อันไหนนะที่มันเป็นเลข9ตรงกันกับหัวรถไฟ เราโยงเส้นจับคู่ได้เลยค่ะ ถ้านักเรียนสังเกตเห็นแล้วว่า มีจำนวนสัตว์ที่เท่ากับจำนวนตัวเลขที่อยู่บนหัวรถไฟ ตอนนี้คุณนุ่นสังเกตได้นะคะว่า หัวรถไฟ หัวแรกนะคะ เป็นเลข9 ทีนี้มาดูที่ตู้โดยสารที่ขนสัตว์ค่ะ ตรงไหนนะ ใช่แล้วค่ะ เป็นรูปของเต่าค่ะ ทำไมคุณนุ่นถึงคิดว่าเป็นรูปนี้คะ เนื่องจากว่ามีสัตว์3แถว แถวละ3ตัว เท่ากับจำนวน 9 ค่ะ ครูนุ่นโยงเส้นจับคู่เลยนะคะนักเรียน ครูนุ่นนะคะ โยงเส้นจับคู่หัวรถไฟกับตู้โดยสารได้1คู่แล้วค่ะ 9 คู่กับเต่า 9 ตัวค่ะ เรามาทำและโยงเส้นหัวรถไฟกับตู้โดยสารตู้ต่อไปเลยค่ะ ตัวอย่างที่2นะคะ หัวรถไฟมีเลข 8 อยู่ ครูนุ่นจะโยงเส้นจับคู่ไปที่ตู้โดยสารที่ขนสัตว์ตู้ไหนนะ ใช่แล้วค่ะ ครูนุ่นจะโยงไปที่ตู้โดยสารที่ขนปลาค่ะ ทำไมถึงโยงเส้นมาที่ตู้โดยสารขนปลาคะ ทั้งๆที่ครูนุ่นไม่ได้นับเลขเลย เพราะว่าปลาเกาะกลุ่มกันอย่างละ4ตัวค่ะ เท่ากับ 8 จึงโยงเส้น หัวรถไฟเลข 8 มาหา ตู้โดยสารปลาค่ะ เอาละค่ะ รถไฟ สุดท้ายแล้วนะคะ รถไฟหัวรถไฟ สุดท้าย เลข 10 ค่ะ เราจะโยงไปหาตู้โดยสารที่ขนนกค่ะ ทำไมถึงโยงไปหาตู้โดยสารที่ขนนกคะ ถ้าเราจะสังเกตด้วยสายตานะคะ จะเห็นว่านกเกาะกลุ่มกัน กลุ่มละ 5 ค่ะ ก็เลยเลือกกลุ่มนี้โยงเส้นจับคู่โดยไม่นับมาเลยค่ะ 5 บวก 5 เป็น 10 ค่ะ เท่ากับจำนวนหัวรถไฟ 10 พอดีเลย ตัวอย่างหน้า 42 เสร็จลงเรียบร้อยแล้วนะคะนักเรียน นักเรียนทำข้อต่อไปในหน้า 42 ให้เสร็จนะคะ ใช้วิธีการคิดเดียวกันเลย นักเรียนได้ฝึกคิดฝึกสังเกต ตัวเลขที่หัวรถไฟ และจำนวนของสัตว์ที่อยู่ในตู้โดยสารนะคะ ฝึกเขียนตัวเลขด้วยตนเอง เอาละค่ะ ถ้าเขียนเสร็จแล้วโยงเส้นจับคู่เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้นักเรียนไปดูตัวอย่างในหน้าต่อไปพร้อมกับคุณครูนุ่นเลยค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ วงล้อมรอบ ตัวเลขแสดงจำนวนหน้า 43 ค่ะ เอ๊ะ ข้อนี้ทำอย่างไรนะ มาฟังคำอธิบายพร้อมกันเลยค่ะ คุณนุ่นจะยกตัวอย่าง 3 ตัวอย่างเหมือนเดิมนะคะนักเรียน ตัวอย่างที่ 1 หน้า 43 เรียนนะคะ สังเกตด้วยตานะคะ ว่าจำนวน สัตว์ที่อยู่ในภาพนะคะ มีจำนวนเท่าใด เขาจะให้ตัวเลขนักเรียนมา3จำนวนนะคะ ให้นักเรียนวงกลมล้อมรอบตัวเลขที่แสดงจำนวนตรงกับสัตว์ที่อยู่ในภาพนะคะ ข้อแรกครูนุ่น เห็นรูปภาพของสัตว์ที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมคือกบค่ะ ครูนุ่นเลือกเลข8วงเลข8ทำไมถึงเลือกวงเลข8คะนักเรียน เนื่องจากว่ากบมี2แถวแถวละ4ตัว จับคู่กันได้พอดี ตรงกับจำนวน8เอาละค่ะนักเรียน เรามาทำตัวอย่างที่2นะคะ ในกรอบสี่เหลี่ยม มีแมลง น่าจะเป็นจิ้งหรีดค่ะ จิ้งหรีดมีกี่ตัว ลองสังเกตด้วยตาเปล่านะคะ วิเคราะห์ดู จิ้งหรีดมี2แถว แถวละ3ตัว ตัวเลขด้านล่างในกรอบสีชมพูให้ตัวเลขมา3จำนวน มีจิ้งหรีด6ตัว มีเลข6ไหมคะใน3จำนวนใช่แล้วค่ะ มีเลข6ด้วย วงกลมล้อมรอบเลข6ค่ะ นักเรียนคะ มาถึงตัวอย่างตัวสุดท้ายแล้วนะคะ ในภาพกรอบสี่เหลี่ยมนะคะ มีตั๊กแตนตำข้าวค่ะ หรือตั๊กแตนต่อยมวย คือชื่อเรียกของมันนะคะ ตัวสีเขียวๆ เราจะทำอย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะ เราจะใช้วิธีการเดิมคือการสังเกตแถวของตั๊กแตนนะคะ ตั๊กแตนตำข้าวหรือตั๊กแตนต่อยมวย เลี้ยงแถวนะคะ มี3ตัวต่อ1แถว มีทั้งหมด3แถวนะคะ เราจะนับได้เท่ากับ 9 ค่ะ ตั๊กแตนแถวหนึ่ง3ตัวมีทั้งหมด3แถวก็เท่ากับ 9มาดูสิคะ ตัวเลขที่อยู่ในกรอบสีชมพูด้านล่าง มีตัวเลข9ไหมคะ มีจำนวน9เท่ากับจำนวนตั๊กแตนตำข้าวไหม หรือตั๊กแตนต่อยมวย มีตัวเลข9เราวงตัวเลข9เลยค่ะ เพราะว่ามีจำนวนเท่ากับ จำนวนตั๊กแตนตำข้าวนะคะ เอาละค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับตัวอย่างในหน้า 43 นักเรียนคะ ในหน้า 43 นี้ก็ยังฝึกให้นักเรียนคิด ฝึกสังเกต ฝึกการทดลองนะคะ การเขียนตัวเลขด้วยนักเรียนเองเหมือนเดิมนะคะ ถ้านักเรียนคนใดยังนับเลขไม่คล่องยังสามารถที่จะนับได้ค่ะ คุณครูนุ่นอนุญาต แต่หลักการแล้วนะคะ ให้นักเรียนจะสังเกตได้ง่ายเลยก็คือการเรียงแถวนะคะ การเรียงแถวของสัตว์นะคะ มีลักษณะเหมือนจุดที่อยู่บนลูกเต๋าที่เราเรียนกันไปในคลิปวิดีโอที่แล้วเลยนะคะ เอาละค่ะ ต่อไป นักเรียนนะคะทำหน้า 43 ให้เสร็จทุกข้อ เมื่อเสร็จแล้วเราไปดูตัวอย่างต่อไปกันค่ะ เอาละค่ะนักเรียนมาถึงหัวข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ของแบบฝึกหัด 1.14 ค่ะ หัวข้อสุดท้ายก็คือแบบฝึกท้าทายหน้า 44 ค่ะ เป็นอย่างไรนะแบบฝึกท้าทายมาฟังคำอธิบายพร้อมกันเลยค่ะ เอาละค่ะนักเรียนมาฟังคำอธิบายนะคะ ของแบบฝึกท้าทาย โจทย์บอกว่า วาดรูปไข่ให้แม่ไก่ด้วยนะคะ แม่ไก่แต่ละตัวออกไข่มีจำนวนแตกต่างกัน เอาละค่ะ ฟังคำอธิบายเรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าโจทย์ต้องการให้นักเรียนทำอะไร โจทย์บอกว่าให้นักเรียนวาดไข่ค่ะ วาดรูปไข่ให้แม่ไก่นะคะ และแม่ไก่แต่ละตัวออกไข่มีจำนวนแตกต่างกัน มาดูตัวอย่างค่ะ ตัวอย่างบอกว่า จำนวนมากกว่า 6 แต่น้อยกว่า 8 เอ๊ะ คือเลขอะไรคะ จำนวนมากกว่า 6 แต่น้อยกว่า 8 เรามีวิธีคิดแบบนี้ค่ะ ดูที่หน้าจอพร้อมกันเลย วิธีการที่เราจะใช้คิดนะคะ ในการหาคำตอบให้จำนวนมากกว่า 6 แต่น้อยกว่า 8 คือเราจะมาเขียนตัวเลข 1 ถึง 10 กันก่อนค่ะ เพื่อที่จะหาว่า ตัวเลขใดที่มีจำนวนมากกว่า 6 แต่ว่าน้อยกว่า 8 เอาละค่ะ มาดูตัวเลขที่ครูนุ่นเขียนและนับไปพร้อมกันนะคะ นักเรียนนะคะ ไม่ทราบวิธีทำในข้อนี้ คุณครูแนะนำให้นักเรียนเขียนตัวเลขค่ะ นักเรียนคะ นับตัวเลขที่ขึ้นมาที่หน้าจอตอนนี้เลยนะคะ นับพร้อมกันดังๆค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นักเรียนคะ เมื่อเรานับเลขครบทั้ง 10 จำนวนแล้ว ทีนี้เรามาหาว่า จำนวนที่มากกว่า 6 แต่น้อยกว่า 8 คือจำนวนใด ดูที่หน้าจอพร้อมกับคุณครูนุ่นอธิบายเพิ่มเติมค่ะ ในข้อนี้นะคะ บอกไว้ว่ามากกว่า 6 แต่น้อยกว่า 8 ให้เราใส่เลขอะไรลงไปดีคะนักเรียน ที่อยู่ระหว่างเลข 6 กับเลข 8 ใช่แล้วค่ะ นักเรียนดูที่หน้าจอประกอบนะคะ ให้เราใส่เลขที่อยู่ระหว่าง 6 กับ 8 คือเลข 7 ค่ะ เมื่อเราหาตัวเลขได้แล้วที่อยู่ระหว่างเลข 6 และเลข 8 นะคะ จำนวนมากกว่า 6 แต่น้อยกว่า 8 คือเลข 7 เรามาใส่ไข่ไก่ให้แม่ไก่ค่ะ ตามจำนวนที่มากกว่า 6 แต่น้อยกว่า 8 คือใส่ไข่ไก่ 7 ฟองค่ะ นักเรียนนะคะ วาดรูปไข่ไก่ใส่ลงไปในกล่องนะคะ ตรงหน้าแม่ไก่ให้สวยงาม ให้ครบถ้วนค่ะ ตามจำนวนที่โจทย์ถามมานะคะ นับไข่ที่อยู่ในกล่องนะคะ ว่ามีครบทั้ง 7 ฟองหรือไม่ นับพร้อมกันค่ะนักเรียน นักเรียนคะ นักเรียนทำให้ครบทุกข้อนะคะ ในหน้า 44 ตอบคำถามให้เรียบร้อย วาดรูปไข่ไก่ ให้สวยงาม เสร็จแล้วนำส่งที่ไลน์กลุ่มของห้องเรียนเรานะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ